โอ้ยไม่ได้มันจะไลฟ์ฟอร์ดมันจะปิว
เด็กเตะ ไป
ไป เดี๋ยวพาไปเดินเล่นโอ้พอแล้วเนาะ
เราไปเดินเดี๋ยว นะอะไร
หยุดไลฟ์แล้วนะ
เออ
ไปแล้วนะครับทุกคน
พาเขาไปซื้อเสื้อก่อนนะเขายังไม่มีชุดเลยนะพวกนี้
เดี๋ยวพาไปเดินดูดีกว่า
เออเขายังไม่มีชุดเดี๋ยวเขาไปอายการ
ไม่ ไม่ลืมอะไรนะ เย้ และตอนนี้พี่ มีคนถามอ่ะ
ว่า
มีคนถามพี่ดู
อะไรอะ
และตอนนี้
อะไร
พี่ไม่เห็นเหรอ
เออ
ไม่เห็นฟอก็ไม่เจอฟอก็อ่านไม่เจอเหมือนกัน
แล้วตอนนี้
ฮะ ฟอไม่รู้ ไปแค่นี้แหละครับเดี๋ยวไปซื้อเสื้อผ้าก่อนพาพี่แพรรี่ไปซื้อเสื้อผ้าก่อน นี่ไงพี่มันขึ้นไปทางนี้
อ๋อ แต่มันไม่มันเป็นมันเปิดให้